จากข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะมีอีกหนึ่งข่าวสารค่ะทางแม่ทัพภาคที่สามก็ร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าพื้นที่จังหวัดลำปางเน้นย้ำเข้าถึงเร็วและทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สวนรุกขชาติพระบาทอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางพลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามและคณะติดตามสถานการณ์ไฟป่าพื้นที่จังหวัดลำปางโดยมีนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับและได้บรรยายสรุปการปฏิบัติงานดับไฟป่าบริเวณดอยพระบาทโดยมีแม่ทัพภาคที่สาม และได้ให้การกำชับเรื่องของการปฏิบัติงานควบคุมไฟป่าที่ต้องมีความรวดเร็วปลอดภัยซึ่งทางกองทัพพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับได้วางมาตรการป้องกันในระยะต่อไปเกี่ยวกับการลาดตระเวนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับโดยเฉพาะในพื้นที่สุ่มเสี่ยงลักลอบเผาป่าพื้นที่ดอยพระบาทอย่างเข้มข้นครับพร้อมกับให้ชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบดอยพระบาทสังเกตคนแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่นะฮะว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัยหรือไม่ถ้าพบก็ให้รีบแจ้งฝ่ายปกครองในพื้นที่หรือว่าเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันทีเพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่านะครับอืมนะ
ช่วงนี้นะคะฝุ่น
ก็
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มาไฟป่าก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ
ใช่ นะครับ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับก็ต้องเป็นหูเป็นตากันช่วยกันนะครับคนในพื้นที่หลายๆท่านเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าเวลามันเกิดไฟไหม้ในพื้นที่ตัวเองเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่แค่มีความเสียหายทางทรัพย์สิน
อืม ค่ะ ใช
นะคนใน่พื้นที่ก็จะเจอเขม่าวควันอย่างนี้ไปด้วยนะครับก็คงต้องช่วยกันอย่างเต็มที่กับเรื่องนี้นะครับ
อืม ค่ะ